ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาเพื่อนที่สาธรรมิกะทั้งหลาย สำหรับเวลาต่อไปนี้ ก็ขอได้โปรด ฟังเรื่องบุคคลตัวอย่าง ในเรื่องของมัตตกุณฑลีเทพบุตรต่อ สำหรับเมื่อวานนี้ มาจบลงตามที่พระบาลีที่กล่าวว่าในขณะนั้น มัตตกุณฑลีมานพ กำลังนอนผินหน้าหันไปข้างข้างฝาเรือน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จมาเขามองไม่เห็น ตอนนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงเปล่งฉัพพรรณรังสี รัศมีหกประการเป็นแสงให้ปรากฏแก่ตาของเขาเพียงแวบเดียว มานพได้คิดว่านี่แสงอะไร จึงนอนพลิกกลับมาเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจึงคิดว่า เราอาศัยบิดาเป็นพาน จึงไม่ได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระมหากรุณาธิคุณถึงปานนี้ แล้วก็ทำการขวนขวายด้วยกายหมายความว่ากายก็ไม่มีโอกาสจะได้ไหว้พระ การถวายทานก็ไม่มี ด้วยการฟังธรรมก็ไม่เคยฟังทั้งนี้เพราะว่าพ่อและแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ แม้แต่มือทั้งสองข้างของเราก็ยกไม่ไหว กิจอื่นที่ทำสักการะแก่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่มี จะมีก็แต่น้ำใจเท่านั้น ฉะนั้นจึงเขาจึงน้อมน้ำใจเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ด้วยจิตที่เลื่อมใสจริงๆสำหรับวันก่อนมาหยุดไว้เพียงแค่นี้ วันนี้ก็จะต่อไป เป็นนั้นว่าในเวลานั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงดำริว่า มัตตกุณลีได้เห็นเราเพียงเท่านี้ก็เป็นการพอแล้ว เพราะว่าการเห็นของมาเขาที เพราะโดยการ ที่มานพนี้ได้ทำใจให้เลื่อมใส ในเราเพียงเท่านี้ชื่อว่าเป็นกุศลใหญ่ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา จึงได้ทรงเสด็จเสด็จหลีกไป เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรกำลังเสด็จกลับลับตาไปนั่นเอง มัตตกุณฑลี มานพ มีจิตเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่คลายจิต ในขณะนั้นเขาก็การทำลายเรียกว่าชีวิตของเราเขาก็ถึงตักใสคือทำกาละแล้ว เป็นอันว่าเขาตายกำลังที่มีจิตเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ตามพระบาลีท่านกล่าวว่า ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าเหมือนกับนอนหลับกลับตื่นขึ้น เขาไปเกิดในวิมานสูงประมาณสามสิบโยชน์ในดาวดึงส์เทวโลก สำหรับในตอนนี้เขาแวะข้างทางสักนิดหนึ่ง ว่าการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณในมัตตกุณฑลีเทพบุตร ขอโทษในมัตตกุณฑลีมานพ ว่าเขาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแม้แต่ไหว้พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยไหว้ ทำความเคารพด้วยกายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่เคยมี แม้แต่ทานก็ไม่เคยถวาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อของเขาเป็นพาลคือเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ได้เพียงว่าเขาได้เห็นพระพุทธเจ้าครั้งเดียว มีความเลื่อมใส แล้วก็ใจจับอยู่ในพระพุทธเจ้าเพียงชั่วขณะจิตเดียวเขาก็ตาย ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานสูงประมาณสามสิบโยชน์ การที่มัตตกุณฑลีมานพมีความเคารพในพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าเราจะเปรียบเทียบกัน ที่ท่านมัตตกุณฑลีมานพหรือว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตร ได้วิมานขนาดนั้น ถ้าเราจะเทียบกำลังใจที่เรามีความเลื่อมใสองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ตั้งใจบูชาพระพุทธเจ้ากันมาตั้งแต่เกิด หรือแม้ว่าจะเพิ่งมีจิตเลื่อมใสเพียงแค่เดือนสองเดือนเก้าวันสิบวันก็ตามที เปรียบเทียบกับมัตตกุณฑลีเทพบุตร พวกเราเคยให้ทาน ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายทานแด่พระสงฆ์บ้างให้ทานแก่คนบ้างให้ทานแก่สัตว์บ้าง ทั้งนี้เพราะว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุอันหนึ่งข้อแรกที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นบุญนี่เราเคยทำ และการสมาทานศีลเราก็เคยสมาทาน ฟังเทศน์แล้วก็เคยฟัง และนอกจากนั้นการเจริญพุทธานุสติกรรมฐาน ที่เราใช้คำว่าพุทโธเราก็ทำกันเป็นปกติ นอกจากนั้นในด้านวิปัสสนาญาณและก็กิจและก็ธรรมะอย่างอื่นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราเราก็ทำ เมื่อเราลองเปรียบเทียบตัวของเราเอง ว่ามัตตกุณลีเทพบุตร มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเพียงชั่วขณะจิตเดียว ท่านตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานสูงถึงสามสิบโยชน์ได้ แต่บุญที่เราทำนี้มากมายกว่ามัตตกุณลีมากนัก ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าท่านทั้งหลายยังไม่คลายความมั่นใจในความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เรายังบูชาความดีของท่านคือหนึ่งสนับสนุนพระพุทธศาสนา ด้วยการบริจาคทานการบริจาคทานจะให้กับพระหรือจะให้กับคนจะให้แก่สัตว์ก็ตาม ชื่อว่าทำไปด้วยอำนาจเมตตาจิต ที่อันนี้ชื่อว่าเป็นจิตที่มีความผ่องใส นอกจากนั้นหากว่าจะท่านจะบูชาพระพุทธรูปพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสกาวรามิตร เช่นดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น เพียงเท่านั้นก็ชื่อว่ายังดีกว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตร เพราะมัตตกุณฑลีเทพบุตรแม้แต่ยกมือไหว้ก็ไม่มี หากว่าท่านทั้งหลายบางท่านจะประบูชาองค์สมเด็จพระชินสีห์ด้วยเครื่องดนตรีคือการขับประโคม ก็ดูตัวอย่าง ท่านเทพบุตรท่านหนึ่งที่มีนามว่ามาลาภาลีเทพบุตร ท่านผู้นี้จะไปทางไหนก็ตามปรากฏว่ามีเครื่องดนตรีติดตามอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านในสมัยที่เป็นมนุษย์ เคยบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยดุริยางค์ดนตรี ที่ประการหนึ่งเราฟังธรรมเราปฏิบัติตามธรรมขึ้นชื่อว่าบุญทั้งหมดเป็นมหากุศล ฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าถ้าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนไม่คลายความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญที่เราจะได้จากการบำเพ็ญกุศลนี้จะมีอานุภาพยิ่งใหญ่กว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตรมาก ขอพูดไว้เพียงเท่านี้ไม่ได้การสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำวันก็เหมือนกันเราก็ทำได้มากกว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตร นี่เล่าเรื่องนี้กันต่อไปฝ่ายพราหมณ์ผู้ทำชาปนกิจหมายความพราหมณ์ที่เป็นพ่อ เมื่อลูกชายตายแล้วก็ทำชาปนกิจคือการเผา เผาแล้วก็มีแต่การร้องไห้อีกคนี้คิดถึงลูกแล้ว เวลาลูกอยู่จะรักษาก็เกรงเกรงจะเสียสตังค์ จะหาหมอมาสายก็รักษาก็เกรงว่าจะเสียค่าจ้าง ที่เรียกกันว่าฝันข้าว เกรงว่าจะเสียค่ายา ตอนนี้เวลาลูกตายทำยังไงนั่งร้องไห้ยืนร้องไห้นอนร้องไห้ เดินร้องไห้ร้องไห้ตามอัธยาศัย นี่เป็นเรื่องของคนขี้เหนียว เป็นว่าแกก็ไปยืนอยู่ที่ป่าช้า เวลาตอนเช้าๆกินข้าวแล้วทุกวัน แกก็ไปที่ป่าช้าเสมอๆเป็นประจำไปแล้วก็ร้องไห้พรางบนพราง ว่าเจ้าลูกรักคนเดียวของพ่ออยู่ที่ไหน ลูกคนเดียวของพ่ออยู่ที่ไหนเวลานี้ขอให้มาอยู่กับพ่อพ่อกำลังมารับเจ้า ก็ว่ากันไปเหมือนกับคนบ้า บ้าหรือไม่บ้า คนที่ร้องไห้ถึงคนตายบ้าหรือไม่บ้า ความจริงก็น่าจะบอกว่าบ้า นี่ก็ว่ากันไปใหม่ตามเรื่อง เป็นอันว่าเวลาลูกอยู่ไม่มีความปราณีในลูกเห็นว่าทรัพย์สินมีค่ากว่าชีวิตของลูก ไม่ยอมรักษาลูกแต่ว่าพอลูกตาย ไปยืนร้องไห้อยากจะให้ลูกกลับมาก็ลองคิดดู คนประเภทนี้คนดีหรือคนบ้าก็ว่ากันไปตามอัธยาศัย ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าแม้เทพบุตร คือมัตตกุณฑลีเทพบุตร ที่มองเห็นพระพุทธเจ้าแวบเดียว มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เวลานั้นเขาไปเป็นเทวดานั่งแลดูสมบัติที่ตนได้แล้ว จึงได้มาคิดว่านี่สมบัติที่เราได้มานี่เพราะอาศัยอะไรเป็นเหตุ เมื่อพิจารณาไปแล้วก็ทราบว่า นี่อานิสงส์ที่ได้อย่างนี้เพราะอาศัยมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์โดยเฉพาะ และเราก็มีเวลาเลื่อมใสประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ไม่มีเวลานานเลยเป็นสิ่งที่อัศจรรย์จริงๆเราเกิดมาถึงอายุสิบหกปีพ่อของเราเป็นคนไม่ดีไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เป็นคนขี้เหนียว เงินทองไม่อยากจะใช้มีทรัพย์ถึงแปดสิบโกฏ แต่ได้ว่าก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเรา ทรัพย์ส่วนนั้นไม่ได้มีประโยชน์เลยเราอยู่ก็ไม่มีประโยชน์ เราตายมาแล้วทรัพย์ส่วนนั้นก็ไม่มีประโยชน์ประโยชน์ที่เราจะพึงได้ก็คือความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงเท่านั้น เป็นนั้นว่าท่านทั้งหลายที่ตั้งใจบูชาพระ ตั้งใจภาวนาอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธก็ดี หรือว่าภาวนาว่าพุทโธก็ดี ภาวนาว่าอรหังก็ดีจงภูมิใจได้ว่าอย่างเลวที่สุดท่านตายไปแล้วจะมีผลดีเช่นเดียวกับมัตตกุณฑลีเทพบุตร แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วทุกท่านที่กำลังนั่งฟังอยู่นี่ทำบุญดีกว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตรมาก ปริมาณของบุญก็สูงกว่ามากฉะนั้นทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์ที่มัตตกุณฑลีเทพบุตรได้ จึงชื่อว่าเป็นทรัพย์ที่เป็นทิพย์น้อยกว่าที่ท่านหลายจะพึงได้มากมาย เล่าเรื่องของท่านต่อไป ท่านมัตตกุณฑลีเทพบุตรจึงคิดต่อไปว่า พรามเวลานี้ พรามผู้เป็นพ่อของเรา มายืนร้องไห้อยู่ในป่าช้า มายืนร้องไห้อยู่ในป่าช้า ในเวลาที่เราไม่สบาย ก็ไม่ยอมจะหาหมอมารักษาเก็บยามารักษาเอง เวลานี้สิดันมายืนร้องไห้บ่นว่าเราอยู่ที่ไหนลูกอยู่ที่ไหนลูกรักอยู่ที่ไหนเวลานี้พ่อต้องการให้ลูกกลับมา เราควรจะทรมานแก ให้มีความรู้สึกสำนึกตน ว่าไอ้กรรมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอารมณ์ของทุรชนคือความชั่ว ที่ไม่พยายามให้แม้แต่ทานการกุศล อย่างนี้เป็นของไม่ดี เมื่อคิดอย่างนี้แล้วเขาจึงได้แปลงตัวของเขาเวลานี้เขาเป็นเทวดา ก็แปลงตัวของเขาเหมือนกับคนเดิมคือมัตตกุณฑลีมานพ แล้วก็มายืนอยู่ข้างๆป่าช้า ยืนกอดแขนแล้วก็ร้องไห้อยู่ใกล้ๆป่าช้าใกล้ๆกับที่พ่อเคยยืนร้องไห้ เป็นอันว่าผีเทวดากับ ตาพราหมณ์ขี้เหนียวร้องไห้แข่งกัน เวลานั้นแต่พราหมณ์แกเห็นเขาแล้วแกก็คิดว่า เอ๊ะ อันนี้มันเราร้องไห้ถึงลูกของเราที่ตายไปแล้ว ก็เจ้ามานพคนนั้น มายืนร้องไห้นี่มันร้องไห้ต้องการอะไรของมัน จะต้องถามดู เมื่อเขาคิดอย่างนี้แล้วเขาก็ถามว่านี่เธอ เธอแต่งตัวแล้วเหมือนกับมัฏฐกุณฑลีลูกชายของเรา มีระเบียบดอกไม้เป็นเครื่องประดับประดา มีตัวหอมฟุ้งไปเหมือนกับจันเหลือง กอดแขนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในที่ใกล้ประชานี้ อยากจะถามว่าเธอน่ะมีความทุกข์อะไร มานพแปลนที่จะกล่าวกับพราหมณ์ว่านี่คุณลุง ผมมีรถรถอยู่คันหนึ่ง แต่ตัวรถสร้างเรียบร้อยแล้ว ตัวรถสร้างเรียบร้อยแล้วทำด้วยทองคำล้วนมันสวยงามผุดผ่องละอองตาจริงๆมันเสร็จแต่ถ้าว่า ยังหาล้อรถยังไม่ได้ที่มายืนร้องไห้อยู่เพราะว่าอยากจะได้ล้อรถที่ถูกใจ ถ้าไม่ได้ล้อรถก็จะยอมเสียชีวิตยืนร้องไห้มันอยู่แบบนี้จนกว่าจะขาดใจตาย ในขณะนั้นตาพราหมณ์ขี้เหนียวจึงได้ถามว่า นี่นะพ่อคุณพ่อมหาจำเริญ อยากจะถามว่าล้อคู่เดียวที่เธอต้องการนั้น เธอต้องการจะให้ทำด้วยอะไร จะทำด้วยทองคำหรือหรือว่าทำด้วยแก้วก็ตาม หรือว่าจะทำด้วยโลหะก็ตาม จะทำด้วยเงินก็ดี ขอพ่อคุณจงบอกกับฉันมาเถิด ฉันพร้อมที่จะรับแต่กันทำให้เธอทั้งทุกอย่างตามที่เธอต้องการ แหมเขานี่ใจดีนะ เห็นว่าชายคนนี้ที่ยืนร้องไห้มันเหมือนกับลูกชายที่ตายจริงๆแกเกิดความรักเข้ามาคราวนี้เอาละอยากจะคิดจะเอาอะไรก็ได้จะล้อรถจะทำได้ทองคำก็ได้จะทำได้แก้วมณีจะทำได้โลหะจะทำได้เงิน อะไรก็ได้ทุกอย่าง ดู ดูคนลูกแท้ๆไม่รัก พอลูกตายไปแล้วก็ไปรักคนที่มีสภาพคล้ายลูก คนนี้ถ้าไม่บ้าก็บอ ฟังเรื่องต่อไป ท่านกล่าวว่ามานพได้ฟังคำนั้นแล้วก็คิดว่าเอ๊ะพราหมณ์ผู้นี้ เวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่เป็นลูกของแกเนี่ย เวลาที่เราป่วยยาแกก็ไม่ยอมเสียค่ายา หมอแกก็ไม่ยอมเสีย ท่านมาเห็นเรามีรูปร่างคล้ายๆกับลูกของตัวยืนร้องไห้อยู่ ยังสามารถจะพูดว่าเราต้องการล้อรถทำด้วยอะไรก็ได้มีทองคำเป็นต้น นี่แกแสดงความเป็นคนแปลกทำไมเป็นอย่างนี้ แต่เอาเถอะเราจะต้องแกล้งแกเล่น ดูกำลังใจของแกสิว่าแกจะว่ายังไง เมื่อเขาคิดอย่างนี้แล้วจึงได้กล่าวว่าคุณลุง ท่านจะทำล้อให้แก่ข้าพเจ้า โตสักเท่าไหร่ หรือว่าจะเป็นล้อรถนี่ทำให้โตขนาดไหน พราหมณ์นั้นก็กล่าวว่าเธอต้องการเท่าไหร่ โตเท่าไหร่ฉันทำให้เท่านั้น <coughs> ตอนนี้ท่านกล่าวเป็นบาทพระคาถา <coughs> นี่เสียงมันจะแย่ซะแล้ว ตอนนี้ท่านกล่าวเป็นบาทพระคาถาว่าข้าพเจ้า เป็นนั้นว่ามานพเขาบอกว่านี่ข้าพเจ้าต้องการล้อเนี่ยพิเศษ มันไม่ใช่ล้อธรรมดาเพราะรถท่านทำด้วยทองคำสวยงามมาก ต้องการดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ทั้งสองดวงนี้ เอามาเป็นทำทำเป็นล้อข้าพเจ้าล้อรถของข้าพเจ้า ขอได้โปรดขอท่านได้โปรดให้พระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสองดวงนั้นเอามาเป็นล้อรถของข้าพเจ้า เฮ้ดีเหมือนกัน นี่เทวดายั่วคน เป็นนั้นว่ามานพนั้นกล่าวซ้ำกับเขาว่าพระจันทร์ก็ดีพระอาทิตย์ก็ดี ย่อมส่องแสงเป็นคู่กันในวิถีทั้งสอง รถของข้าพเจ้าทำด้วยทองคำ จะได้มีงามสมกับล้อทั้งสองนั้น ถ้าพราหมณ์พอได้ฟังก็ตกใจ คิดว่าเอไอ้เจ้าเด็กคนนี้นี่มันจะบ้าหรือจะบอกันแน่เนาะ มันจะเอาพระจันทร์และพระอาทิตย์มาทำล้อนี่ชาวบ้านชาวเมืองที่ไหนเขาคิดแบบนี้บ้าง แกกินเนี่ยบอกว่านี่พอคุณ เธอปรารถนาของที่ไม่สมควร ไม่มีใครเขามีความต้องการอย่างนี้ เธอนี่มันคนโง่จริงๆ เพราะอะไร เพราะฉันเข้าใจว่า ถ้าเธอต้องการพระจันทร์และพระอาทิตย์มาเป็นล้อของเธอนี่ ฉันคิดว่าเธอจะตายเปล่าไม่มีโอกาสหรอก ใครที่ไหนจะไปพระจันทร์และพระอาทิตย์มาเป็นล้อรถของตนได้ ตามพระบาลีที่กล่าวต่อไปว่ามานพจึงได้พูดกับพราหมณ์นั้นว่า ก็คนผู้ร้องไห้อยู่ แล้วก็มีความต้องการสิ่งของที่ปรากฏอยู่คือดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ที่เราสามารถจะเห็นได้ด้วยตา ท่านถือว่าเราเป็นคนโง่ หรือว่าบุคคลที่ร้องไห้เพื่อต้องการสิ่งที่ไม่ปรากฏ เช่นท่าน คือเวลานี้ลูกชายของท่านมันตายไปแล้วมันอยู่ที่ไหนท่านก็มองไม่เห็น ท่านมายืนร้องไห้เรียกลูกชายของท่านต้องการต้องการลูกชายของท่าน ก็อยากจะทราบว่าข้าพเจ้ากับท่านสองคนเนี่ยอย่างข้าพเจ้าต้องการดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถแต่สิ่งทั้งของทั้งสองอย่างนี้มองเห็นได้ แต่ว่าชีวิตของลูกชายของท่านที่ตายไปแล้วเวลานี้ท่านมองไม่เห็น และท่านก็มานั่งบนลำพึงลำพันต้องการลูกชายของท่าน อยากจะทราบว่าเราสองคนนี้ใครจะโง่กว่ากัน ท่านผู้ฟังฟังแล้วก็ลองคิดว่าคนสองคนนี้ใครจะโง่กว่ากัน แล้วเขายังกล่าวว่าแม้ความ ไปในความมาของพระจันทร์อันนี้ยากเป็นคาถานะ และพระอาทิตย์ก็ย่อมปรากฏอยู่คือธาตุ ธาตุคือวรรณะแห่งพระจันทร์และพระอาทิตย์ ก็ปรากฏอยู่ในวิถีทั้งสองส่วน ทั้งสอง ส่วนคนที่ตายไปแล้วและละไปแล้วใครก็มองไม่เห็น บรรดาเราทั้งสองผู้คร่ำครวญอยู่ที่นี่ใครจะเป็นคนโง่กว่ากันนี่ก็ท้าทายกัน แต่พราหมณ์พอได้สดับอย่างนั้นก็ก็คิดได้ว่าโอ้มานพคนนี้พูดถูกนะ ความจริงนี่เราไม่โง่กว่าเขา ไอ้ลูกของเรามันตายไปแล้วเรามองไม่เห็นไม่รู้อยู่ที่ไหนเรามายืนร้องไห้ แต่เขาต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นี่เราหาว่าเขาโง่นี่หน้าของเรามันจะโง่กว่าเขาซะแล้ว แกจึงได้กล่าวว่านี่พ่อคุณพ่อมหาจำเริญ นี่เธอพูดจริงตรง เราสองคนผู้กำลังร้องไห้อยู่ในที่นี้ ปรากฏว่าฉันน่ะเป็นคนโง่กว่าเธอนะไม่ใช่เธอโง่กว่าฉันซะแล้ว ที่แรกฉันคิดว่าเธอโง่กว่าฉันแต่เวลานี้ฉันทราบแล้วว่าฉันโง่กว่าเธอ นี่ฉันอยากจะได้บทที่ทำที่ตายไปแล้วคืนมา เหมือนกับทารกร้องไห้อยากได้ดวงจันทร์เขาอย่างนั้น แค่เด็กมันเห็นดวงจันทร์สวยสดงดงามก็บอกพ่อบอกแม่บอกพ่อจ๋าแม่จ๋าฉันอยากจะได้พระจันทร์เจ้าค่ะ แบบนี้โอกาสมันไม่มี เป็นนวตพราหมณ์คนนี้แกก็รับว่าแกโง่ แม้ต่อนั้นไป ท่านก็กล่าวว่าพราหมณ์นั้นมีความหายโศกเศร้า เพราะถ้อยคำของมานพนั้น เมื่อจะทำความชมเชยมานพได้กล่าวเป็นคาถาภาษิต ว่าท่านมารดาของเจ้า ซึ่งเป็นผู้ร้อนหนักหนา เหมือนกับบุคคลดับไฟที่ติดน้ำมันด้วยน้ำ นี่ว่าฟังยากเลยนะตามบาลี ข้าพเจ้าย่องยังความกระวนกระวายทั้งปวงให้ดับไปได้ ท่านผู้บรรเทาความโศกถึงบทของข้าพเจ้า อันความโศกครอบงำแล้วได้ถอนลูกศรคือความโศกที่มันเสียดแทงใจของข้าพเจ้า ออกได้แล้วหนอ ข้าพเจ้านั้นเป็นผู้มีลูกศรอันท่านถอนเสียแล้วลูกถอนลูกศรคือความเสียใจ เป็นผู้เย็นสงบแล้วพ่อมานพพ่อคุณ ข้าพเจ้าหายโศกหายร้องไห้เพราะได้ฟังถ้อยคำของเจ้านี่เขาชมนะ ชมแล้วเวลานี้เราก็จะฟังมานพเขาตอบกันว่ายังไงดี มองเวลาปรากฏว่ามันหมดเวลาเสียแล้วนี่ เป็นอันว่าสำหรับวันนี้เรื่องมาเรื่องมัฏฐกุณฑลีเทพบุตร พระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้รับฟัง ก็โปรดยับยั้งไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเพราะเล่าต่อไปไม่ได้เวลามันหมด ขอท่านผู้ฟังทุกท่านจึงกำหนดจดจำคำว่าการภาวนาว่าพุทโธ และนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงแค่ชั่วขณะจิตเดียว สามารถเป็นเทวดาบนบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกได้ บุญของเราใหญ่กว่ามัต มัฏฐกุณฑลีเทพบุตร หากว่าท่านไม่ประมาทในชีวิตมีจิตกำหนดไว้เสมอก็เข้าใจว่าความดีจะยิ่งใหญ่กว่านั้น ถ้าเวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี